สวัสดีครับ วันนี้เบสจะมาแกะกล่องแก้ว Starbucks ของเลียนแบบ เทียบกับแก้ว Starbucks ของแท้นะครับ เป็นแก้วสแตนเลส อันนี้คือใบแท้ครับ เดี๋ยวก็แกะกล่องกันเลยครับ ยับเยินนิดหน่อยจากการขนส่ง เพราะว่าเขาไม่ได้ใส่กล่อง ห่อพลาสติกมาเลย ขนาดเท่ากับแก้วใบสูงนะครับ ความจุ ทั้งสองทรง ตรงกลางและก็ขวา เท่ากันครับ คือ 16 ออนซ์ 473 มิลลิลิตรครับ เทียบโลโก้ให้ ดูกันครับ โลโก้ด้านหน้าครับ สังเกตที่ตาครับ ตาจะ ของแท้ใบสีดำนี่จะ ตาจะชัดเจน รายละเอียดการปั๊มต่างๆ คมมากกว่า ตรงจุด รูปดาวพวกนี้ครับ จะไม่ค่อยคม ภายในแก้วครับ ข้างในก็จะมี เหมือนจะเป็นกันชื้นครับ ซึ่ง Starbucks ไม่เคย ให้มาเลยนะฮะ แก้วใบแท้นี่ไม่เคยมีเลย แล้วก็ ใบนี้ก็เหมือนสเตนเลส ใบปลอม ใบที่เคยรีวิวมาก่อนหน้านี้ครับ ใบนี้มีการพิมพ์คมชัดขึ้นฮะ แต่ก็ยังไม่เหมือนทีเดียวฮะ ภายในของฝา ไม่มีการปั๊มอะไรฮะ ถ้าเป็นของแท้จะมี สัญลักษณ์3อย่างนี้ครับ ลักษณะยาง ส่วนใบเลียนแบบครับ งาน เทียบกันไม่ได้เลย อย่างที่ก้นแก้วครับ อันนี้ใบปลอมครับ เปิดได้เลย ใบนี้ผมซื้อมาจาก แอปออนไลน์ เป็นร้านทางการด้วยนะครับร้านมอล อันนี้ใบแท้ครับ ตัวอักษรนูนชัดเจนครับ ส่วนที่ตรงกลางจะเป็นตัวส่วนนูน นูนชัดเจน ส่วนด้านนอกก็เป็นส่วนลึก ชัดเจนครับ ยางเสมอ แทบจะเสมอก้นแก้วเลยครับ สูงกว่ากันนิดเดียวครับ เทียบกับอีกใบ ใบนี้ก็ตรงกลางนูนชัด รอบนอก ลึก ดูฝาของรุ่นนี้บ้างครับ ก็มีสัญลักษณ์ 3 จุดเหมือนเดิมครับ เหมือนใบสีดำ คู่มือที่มากับ แก้วครับ มีแค่นี้จะไม่มี สารกันชื้นฮะ ใบสีดำก็เหมือนกันนะ ถ้าผมเจอแก้วเลียนแบบ ออกมาขายอีกก็จะมารีวิวให้ชมกันอีกนะครับ จะได้ไม่เข้าใจผิดกันไปซื้อของ เลียนแบบ ที่เห็นนี่ยังมีอีกหลายลายนะครับตอนนี้เริ่มมี แบบออกมา หลายทรงอยู่ครับ ยังไงติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ